ปี 2020 นั้นเรียกได้ว่าเป็นปีมหากาพย์ที่ส่งผลต่อธุรกิจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวและธุรกิจอีเวนท์ที่ต้องถูกยกเลิกไปกว่า 80% ซึ่งนับเป็นความเสียหายทั่วโลกแล้วหลายล้านล้านบาท แต่นั่นก็ทำให้โลกหันมาใช้ platform อีเวนต์ออนไลน์กันมากขึ้น จากสถิติเราพบว่ากว่า 84% ของงานอีเวนต์ถูกเปลี่ยนมาให้อยู่ในรูปแบบออนไลน์ ประสบการณ์การทำอีเวนต์ตลอดปี 2020 ที่ผ่านมานั้นทำให้ Happenn เราเป็นผู้เชี่ยวชาญและเป็นอันดับหนึ่งของ Virtual Event Platform ของประเทศไทย Happenn ทำงานให้กับอีเวนต์มากกว่า 30 ประเทศทั่วโลก เรามีผู้เข้าร่วมงานมากถึง 2 ล้านคน platform ของเราถูกแปลเป็นภาษาต่างประเทศมากถึง 15 ภาษา เราประหยัดเงินการทำอีเวนต์แบบออฟไลน์ได้มากถึง 3 เท่า การทำ Virtual Event มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดค่ะ แต่ Happenn สามารถรับมือกับมันได้ งั้นเรามาสรุปสิ่งที่เราทำและสิ่งที่เราได้เรียนรู้ปี 2020 กันค่ะ ขอเชิญคุณเพลงค่ะ
ต้นปี 2020 Happenn เปิดตัวได้อย่างสวยงามค่ะ พอโควิด -19 มาเดือนมีนาคมทุกอย่างก็ถูกยกเลิก ยอดขายกลายเป็นศูนย์ ต่อมาในเดือนพฤษภาคมเราต่อยอด platform ของเราจนกลายเป็น Virtual Platform อย่างเต็มตัว เราทำตั้งแต่ Webinar Virtual Conference Virtual Exhibition และงานรูปแบบอื่น ๆ อีกมากมายค่ะ หลังจากนั้นเราก็มี Hybrid Event ที่ผสมผสานระหว่าง Virtual Platform กับสถานที่จริง เราสร้างประสบการณ์ Virtual Event บนหน้าจอของผู้ร่วมงานให้สมจริงมากยิ่งขึ้น ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Virtual World แล้ว Virtual World คืออะไร เราให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนพูดดีกว่าค่ะ
ทุกคนอาจจะคิดนะคะว่า Virtual World เนี่ยก็เหมือนอีเวนต์ออนไลน์ทั่วไป แต่ในความเป็นจริง Virtual World สามารถ interact กับผู้ชมได้มากกว่าค่ะ มีฟีเจอร์ให้เลือกมากกว่า เช่น Interactive Chat One on One Mentoring Live Vote Live Poll และนอกจากนี้นะคะ ยังสามารถจัดเป็นงานแสดงสินค้าได้อีกด้วย Virtual World มันคือการยกทุกอย่างที่อยู่บนโลกของอีเวนต์ออฟไลน์มาไว้บน platform ออนไลน์นี่แหละค่ะ ในฐานะที่มอสมีประสบการณ์กับงานมีเดียเทคโนโลยี บอกได้เลยนะคะว่าประสบการณ์ของมอสกับ Happenn เนี่ยทำงานกันออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าต้องไปหา vendor เจ้าอื่นหรือที่ไหนเพิ่มเติม เพราะ Happenn เป็น platform ที่ครบวงจร แต่ในทางเทคนิคยังคงมีสิ่งที่ต้องระวังอยู่บ้างสำหรับการสร้าง Virtual World และ Virtual Event ซึ่งข้อแรกที่ควรคำนึงถึง นั่นก็คือ
ขอบคุณเอง To host a successful event, the most important thing to think about is infrastructure, scalability, availability, security, and privacy.
To make sure your audience have a smooth experience, you should use a server that can scale with the increasing traffic on your platform. CDN technology is to recommend if you have users from different parts of the world. It is really important to load as little data as possible, but at the right time, without losing functionality of your features. We have fine-tuned our platform to perfection to make sure our customer gets the best solution on the market. We provide secured streaming experience so you can feel safe that no unauthorized users they cannot see or share your video. You can also feel safe with our participant information. We do not share or sell your database to anyone. All our features are seamlessly integrated with each other. We are the one-stop solution for our customers.
นั่นแหละค่ะ นั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้ Happenn เป็นมากกว่า platform งานอีเวนท์ทั่วไป เรายังใส่ใจกับรายละเอียดด้านเทคนิค รวมถึงทุกงานอีเวนต์ของเราจะต้องวัดผลได้ ที่กล่าวมาเนี่ยเราไม่ได้ทำแค่ virtual event อย่างเดียวนะคะ Happenn ยังมี hybrid event และอีเวนต์แบบออฟไลน์ และอีกหนึ่งข้อดีของระบบของเราก็คือ รวดเร็ว
คนอื่นทำ2 เดือน เราทำ2 วันนะ
จ้า เราไม่อยากให้งานอีเวนต์จะต้องถูกยกเลิกไป มีอีเวนต์อีกมากมายที่เราสามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปแบบของ virtual event หรือ hybrid event ได้กับ Happenn